ร่วมกันสวดมนต์สาธยายเนาะ โยโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภควะ ธัมโม สุปฏิปันโนยานสัมภควโตสาวก โค ตัมมยังภควันตังสัทธัมมังสัท ขังอิเมหิสการเรหิยทาระ อภิปูชยามา สาธุโนภัน ภควาสุจิรปรินิพุตโตปี ปัญชิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสการเรทุกขตปนนาการพุทธ ปฏิคันหาตุอัมหากังเทครัต หิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิ เทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ เปิดหน้าสองแปดห้า ดูบทสวดมาติกาสองร้อยแปดสิบห้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา พุทธัสสะ กุศลธัมมา อกุศลธัม อัพยากตาธัมมาสุขายเวทนายสัมปโยต ธัมมาทุกขายเวทนายสัมปโยต ธัมมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปโยต ธัมมาวิปากาธัมมาวิปากธัมมธัม เนววิปากนวิปากธัมมธัมมาอุปา นุปาทานิยาธัมมา อนุปาทินุปา นิยาธัมมา อนุปาทินานุปาทานิยา มาสังกิเลนทสังกิเลสิกา มาสังกิเลนทสังกิเลสิกา มาอสังกิเลนทาสังกิเลสิกา มาสวิตากสวิจาราธัมมา อวิตากวิจาร ตาธัมมา อวิตากาวิจาราธัมมาเปติสหคต ธัมมาสุขาสหคตาธัมมาอุเปก สหคตาธัมมาทานสเนนะปหาตา ธัมมาภาวนายปหาตาปาธัม เนวทาสเนนะนะภาวนายปหาตา ธัมมาทานสเนนะปหาตาปะเหตุกา มาภาวนายปหาตาปะเหตุกา มาเนวทาสเนนะนะภาวนายปะ ตาปะเหตุกาธัมมาอาจยคามิโนอปัจจยคามิโนธัมมาเนวาจยคามิ นาปัจจยคามิโนธัมมาเสขาธัมอเสขาธัมมาเนวเสขานาเสก ธัมมาปริตาธัมมามหากตาธัม อาปมานาธัมมาปริตารามนาธัม มหาคตารามนาธรรมาอาปมานา มนาธรรมาเหียนาธรรมามาชิมา มาปณิตาธรรมาเมนชาตนิยตา มาสัมมาตนิยตาธรรมาอนิยตา มามาคารามนาธรรมา มากะเหตุกา มามาคาธิปติโนธรรมาอุปัน ธรรมา อนุปันนาธรรมาอุปาทิโน มาอติตาธรรมาอนาคตาธรรม ปัจจุปันนาธรรมาอติตารามนา มาอนาคตาธรรมา ธรรมาปัจจุปันนารามนาธรรมาอา ตาธรรมาพหินทาธรรมาอาจาตปะ ทาธรรมาอาจาตารามนาธรรมพหินทารามนาธรรมาอา ตปหินทารามนาธรรมาสนิทาสนาสา ธรรมาอนิทาสนาสาปฏิกา มาอนิทาสนาปฏิ ธรรมา สองเก้าสาม สองเก้าสอง ปัญจขันธารูปขันโทเวทนา สัญญาขันโทสังขาราขันโทวิญ นาขันโททวาทสายตนานิจาเขา ยตนังรูปายตนังโสตายตนังสัต ยตนังคานายตนังคันทายต ชิวหายตนังรสายตนังกายายตนัง ธาภายตนังมนายตนังธามายตน อาทารสธาตุโยจังคุธาตุรูปธาตุ คุวิญญาณธาตุโสตธาตุสันตธาตุตวิญญาณธาตุคานธาตุคันธธาตุ นวิญญาณธาตุชิวหาธาตุรสธาตุ หาวิญญาณธาตุกายธาตุโพธาปัต ตุกายวิญญาณธาตุมโนธาตุธรรมธาตุ โนวิญญาณธาตุภาเวสเตนตริยานิจัก โสตินทาริยังคานินทาริยังชิว ตาริยังกายเยนทาริยังมนินทาริยังเอน ตาริยังปุริสินตาริยังชีวิเตนตาริยังสุข ตาริยังทุกเขนตาริยังโสมนัสสินตาริยัง มนัสสินตาริยังอุเปเขนตาริยังสัต ตาริยังวิริยินตาริยังสตินตาริยังสมาธิ ตาริยังอัญญินตาริยังอัญ ญาสามิตินตาริยังอัญญินตาริยังอัญญาต วินตาริยังจัตตาริอริยสัจจานิทุก อริยสัจจังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจัง คณิโรโธอริยสัจจังทุกขนิโรธคา ปฏิปทา อริยสัจจังอวิชชาปัจจยา ขาราสังขารปัจจยาวิญญาณ วิญญาณปัจจยานามรูปังนามรูปัจจยาสลายตนังสลายตนะปัจจยาปัส ภานสปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจย ตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังอุปา ปัจจยาภโวภวปัจจยาชาติชาติปัจ ชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมัน สาสัมปวันติเอวเมตาสเกวลาสทุ ขันธาสสมุทัยโย อวิชชายตเววะอเสสเวราคณิโรธาสัง รณิโรโทสังขารนิโรธาวิน นนิโรโทวิญญาณนิโรธานามรูปนิ โทนามรูปนิโรธาสลายตนะนิโรโทสลายตนะนิโรธาภาสนิโรโทภาสนิ ธาเวทนานิโรโทเวทนานิโรธา หานิโรโทตัณหานิโรธาอุปา ทานิโรโท อุปาทานนิโรธาภวนิโรธภวนิโรธาชาตินิโรโทชาตินิโรธ ชรามรณังโสกปริเทวโทคโตมัน สุปายาสานิโรชันติเอวเมตสเกวลาสตุกาขันธาสนิโรธ โหติ เหตุปัจจโย อารามจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจ สมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมยปัจจโยเนสยปัจจโยโอปเนสยปัจ ปุเรชาตปัจจโยปัญชาชาตปัจจโย เสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจ ชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปโยตจโยวิปโยตปัจจโยอันติปัจจ นันติปัจจโยวิคตปัจ อวิคตปัจจโย อหังพันเต สัมมา ทิงสัมมาทานังสัพ อุปัจจคุงอัสมิมานัสสาวิโย อัปปมาเทนะโสติธรรมา ปาวตตินิพพานัสสะ สัจจิกรณัต ยา กัมมัฏฐานังเท ติ สงบสักครู่หนึ่งเนาะ